ปัดดอกยังไงให้ได้ทุเรียนไซส์ AB กันค่ะ วันนี้นะคะควีนโออยู่ที่สวนของตัวเองค่ะ นี่ก็มืดแล้วเนาะเวลาตอนนี้ก็เป็นเวลา1ทุ่มกว่าๆแล้วนะคะ แล้วก็แน่นอนเลยค่ะว่า1ทุ่มอ่ะเราก็จะมาทำการปัดดอกทุเรียนกันนะคะ วันนี้ควีนโอเตรียมอุปกรณ์มาเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เลย <laughs> เห็นอะไรเปล่า <laughs> ก็คือเป็นไม้กวาดทั่วไปเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยด้วยความที่เป็นไม้กวาดใหม่นะคะควีนโออยากจะแนะนำว่าก่อนที่จะปัดเนี่ยค่ะ ก็อยากจะให้ตัดให้มันแบบเป็นทรงนิดนึงก่อนไม่งั้นเนี่ยอันนี้ยาวอันนี้สั้นอันนี้ยาวอันนี้สั้น มันจะทำให้กลีบดอกได้ไม่ค่อยดีอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอันที่เคยใช้อยู่ทั่ว ๆ ไปแล้วอะค่ะ ตัดออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่ถามว่าเวลาที่เราจะปัดอะปัดช่วงไหนดี จริง ๆ แล้วควีนโอก็เคยทำคลิปเรื่องของการปัดดอกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ย้อนไปดูได้ทำไว้ประมาณ 2 ปีแล้วอะค่ะ ทบทวนกันนิดนึงก่อนนะคะว่าก่อนที่เราจะปัดอะค่ะ ให้เราลองมาเช็คดูก่อนนะคะว่าประมาณ6โมงเย็นเนี่ยค่ะ ดอกทุเรียนของเราเนี่ยจะเป็นทรงระฆังคว่ำนะคะ และประมาณ1ทุ่มหรือว่าทุ่มกว่าๆเนี่ยให้ลองมาเช็คดอกอีกทีนึงค่ะ ดอกเขาจะบานมากขึ้น แต่บานแล้วเนี่ยจะปัดได้เลยไหมให้เราสังเกตที่เกสรตัวเมียของดอกทุเรียนด้วยนะคะ ปลายเกสรตัวเมียเนี่ยเขาจะมีน้ำเยิ้มๆน้ำเหนียวๆอะค่ะ แล้วก็ละอองเกสรตัวผู้เนี่ยเขาจะฟูๆแล้วค่ะ ถ้ามีน้ำเหนียวๆเราก็เริ่มปัดได้เลย เพราะว่าแต่ละพื้นที่แต่ละสภาพเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะคะ บางที่มีความชื้น บางที่อากาศดีแล้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นก็ลองดูนะคะว่าสวนคุณพร้อมแค่ไหนไม่จำเป็นจะต้องแบบทุ่มนึงหรือว่าทุ่มครึ่งอะไรเงี้ยให้สังเกตตรงน้ำเหนียวๆแล้วกันค่ะ เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะก็มันมีแบบอีกหลายต้นมากที่เราจะต้องปัดนะคะ อันนี้แบบสาธิตง่าย ๆ ก่อนแล้วกัน ตรงนี้ค่ะ เนี่ยอย่างที่เห็นนะคะ อันนี้ก็จะแบบมีน้ำเหนียวๆแล้วล่ะ มองเห็นไหมอ่ะ มันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะ แต่เราสัมผัสได้อะมันจะรู้สึกเหนียวๆนะคะ แล้วก็เกสรตัวผู้ก็เริ่มมีผงๆ แต่คุณโอ๋มองไม่เห็น เอาเป็นว่าเทคนิคไม่มีอะไรมาก แค่เราปาดไม้กวาดไปแล้วเรารู้สึกว่ามันลื่น ไม่ติดติดขัดขัดอะไรเงี้ย คุณโอ๋ก็ว่ามันก็ได้แล้วล่ะ วิธีการปัดนะคะ รูดไปตามทางของเขาเลยค่ะ รูดไปอย่างนี้เลย อาจจะปัดซ้าย ปัดขวา ปัดไปนะคะ อันเนี้ยมันก็ร่วงมันก็ติดเป็นหางแย้ก็ไม่เป็นไรค่ะ ปัดสัก2-3รอบก็ได้ค่ะ เพื่อให้มันแน่ใจว่ารอบแรกมันอาจจะไม่ติดแต่รอบ2มันอาจจะติดแล้ว เนี่ยค่ะ ปัดไปเลย เบาๆมือนะคะ อย่ารุนแรงเพราะถ้ารุนแรงเนี่ยเดี๋ยวเกสรตัวเมียของเขาเนี่ยก็จะหักได้อะค่ะ มองเห็นไหมเอ่ยมืดไหมมืดไหมคะทีมงาน
มองเห็นครับ
เนี่ยปัดไปปื๊ด ปัดไปก็น้ำหวานเอ่ยไอหมวกทุเรียนเอยมันก็จะร่วงลงมานะคะอุ้ยหอมมากๆเลยค่ะทุกคน ถ้าอันไหนที่สูงนะคะ ก็จะต้องต่อไม้กวาดต่อไม้ไผ่ให้มันยาวขึ้นไปอะค่ะ แต่บังเอิญต้นนี้มันเตี้ยควีนโอก็ไม่ได้เอาไม้มาต่อนะคะ ก็คร่าวๆประมาณนี้ค่ะ ดอกทุเรียนนะมันหอมมากจริงๆค่ะทุกคน ก็ยังไงลองเอาเทคนิคไปใช้กันดูนะคะ เพราะการที่เราจะทำทุเรียนให้มีคุณภาพเนี่ยค่ะจำเป็นมากๆเลย มันจะต้องสวยทั้งภายในแล้วก็สวยทั้งภายนอก ภายในก็คือรสชาติดีตัดแก่จัดเนื้ออร่อย แต่ว่าสำคัญคือภายนอกก่อนที่ไปภายในนะคะ ภายนอกเนี่ยจะต้องได้ภูที่เป็นแบบไซส์ AB ค่ะ มันจะทำให้เราขายได้ราคา เพราะว่าการปัดดอกเนี่ยค่ะ มันจะช่วยทำให้เกสรเนี่ยมันติดได้ใน ทุกๆอนูในทุกๆภูของทุเรียนนะคะมันจะช่วยทำให้ทุเรียนมีโอกาสในการติดภูได้ครบ 4-5 ภูเป็นทรง AB อะค่ะดีกว่าแบบเป็นตกไซส์นะคะอะไรที่เราทำได้ก็ทำค่ะแต่ว่าที่สวนควีนโอ๋อะก็อาจจะมีปัดบ้างแต่เป็นแปลงเล็กนะคะที่เราสามารถปัดได้แต่ทุเรียนที่อายุ 30 ปีขึ้นไปเนี่ยมันต้นมันใหญ่มากแล้วก็มันสูงมากด้วยแล้วปัดมันก็ใช้เวลานานพอสมควรควีนโอ๋ก็จะไม่ได้ปัดนะคะปัดทุเรียนสาวทุเรียนเล็กที่ไม่เกินอายุ 10 ปีค่ะอันนี้ก็ยังปัดได้ยังไงก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปดูนะคะเดี๋ยวยังไงควีนโอ๋ขอไปปัดทุเรียนต่อกันค่ะทุกคนคลิปนี้บ๊ายบายนะคะลากันไปด้วยการปัดทุเรียนอ๋อไม่ปัดแล้วล่ะอันเนี้ยได้ละครบแล้วหอมชื่นใจหอมมากเลยอ่ะ